การฝึกซ้อมจักรยานล้อเดียวในวันนี้นะครับ ก็เป็นการซ้อมทีมบาสเกตบอล เพราะว่าในระดับโลกนี่การฝึก ทีมบาสเกตบอลนี่ มันไม่ใช่ว่าแค่เพียงเรา การชูต ให้มันลงห่วงเท่านั้น ก็คือว่า กว่าที่จะ จับลูกบอลได้เราจะต้องฝึกการทรงตัวที่จะอยู่บนจักรยานนะครับ จะสังเกตว่าเวลา เด็กๆนักเรียนที่ยังไม่มีลูกบอล ยังไม่ได้ถือลูกบาสก็จะเป็นการเลี้ยงตัว เองการโยก เพื่อให้ตัวเองนะ สามารถทรงตัวอยู่บนจักรยานได้ ถ้าอยู่เฉยๆแล้วก็จะตกจากจักรยานแล้วก็ ถ้าเป็นการแข่งขันบาสเกตบอลก็จะตกก็จะฟาวล์เกิดการฟาวล์ทำให้เราเสียทีมเราเสียฟาวล์นะครับ พอตกแล้วก็ต้องรีบขึ้น นี่คือเป็นทักษะที่ค่อนข้างที่จะยากมากๆ กว่าที่จะทรงตัว บนจักรยานได้ กว่าที่เราจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ ต้องใช้การฝึกฝนอย่างหนักแล้วก็ ต้องใช้ความเชี่ยวชาญชำนาญ ชั่วโมงในการฝึกซ้อมก็ต้องสำคัญ ค่อนข้างที่จะใช้กำลังขามากพอสมควร ใช้การ balance เพื่อจะให้ เราอยู่บนจักรยาน อย่างเช่นเด็กชายคนนี้ค่อนข้างที่จะมีความคล่องตัวสูง มีพละกำลังมีการชูตที่แม่นยำนะครับ ก็จะเลี้ยงบอลเหมือนเรา เลี้ยงลูกบาสเหมือนกับ บาสเกตบอลทั่วๆไป แต่นี้เราจะเล่น บนจักรยานล้อเดียว ลำพังแค่ปั่นจักรยานล้อเดียวก็ลำบาก แต่นี่ต้องมาถือลูกบาสทุ่มลูกบาสเลี้ยงแล้วก็ชูต ใช้กำลังขา มาก ใช้ความยืดหยุ่น ใช้ความคล่องตัว ดังนั้นการฝึกจักรยานล้อเดียว มันต้องฝึก อย่างสม่ำเสมอ ความยากตั้งแต่การ ขึ้นไปนั่ง ไม่ใช่ว่ายากเฉพาะตอน ทรงตัวนะครับ มองดูเหมือนมันจะง่ายมันไม่ง่าย พอเราจะขึ้นไปบนจักรยานล้อเดียว ไม่รู้จักรยานจะพลิกไปด้านหน้าหรือไปด้านหลัง มันเป็นระบบเหมือนฟิตเกียร์นะครับ ปั่นไปข้างหน้าก็จะเคลื่อนหน้า ปั่นถอยหลังก็เคลื่อนมาข้างหลัง มันจะไม่มีจังหวะฟรีเหมือนจักรยานทั่วไปนะครับ เป็นฟิตเกียร์ คนที่อยู่ใต้แป้นนั้นแทนไทยครับ แทนไทยนี่จะเป็นเขาเป็นแชมป์โลก จักรยานล้อเดียว ในประเภทความเร็ว 100 เมตรนะครับ ในปีที่แล้วเขาไป ได้แชมป์ที่ฝรั่งเศส ก็อีกปีหน้าก็จะจัดที่สหรัฐอเมริกา แทนไทยเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวไม่ใช่หนึ่งเดียวครับเป็นตัวแทนของ ประเทศไทยเข้าไปแข่งทำให้ชาวต่างชาติ ตกใจ เอ๊ะทำไมประเทศไทยถึงมี นักกีฬาจักรยานล้อเดียวที่เก่งได้ขนาดนี้ นะครับด้วยแรงสนับสนุนจากทางครอบครัว ที่เห็นความสำคัญในการเล่นกีฬาล้อเดียว แทนไทยเขาจะมีความยืดหยุ่น ความคล่องตัว ก่อนที่จะเล่นได้ถึงขนาดนี้ก็ฝึกมาพอสมควร นะครับก็ระดับโลกจริงๆนี่ก็จะเห็นเด็กนักเรียนผู้หญิงนะที่ขึ้นจักรยานเมื่อกี้เป็นท่าที่ถูกต้องในการขึ้นจักรยาน ขึ้นนะครับ เหมือนดูง่ายนะครับแต่ไม่ง่ายยากมากๆกำลังขาก็ต้องดีนะครับ แทนไทยก็จะเป็นตัวหลักของทีม ก็จะลงเกือบทุกประเภทนะครับที่มีการจัดการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นฟรีสไตล์ ประเภท100เมตร200เมตร400เมตร สลาลมอย่างนี้การ ปั่นแบบซิกแซก ข้ามกรวยนะครับ หรือจะเป็นพวก เขาเรียกว่า ลีลา จักรยานล้อเดียวแบบลีลานะครับก็มี กระโดดไกลกระโดดสูงมีนะครับก็มีเหมือนกันนะครับก็ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม จักรยานล้อเดียวนี่มันมีอะไรให้เราต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะครับ แค่เพียงว่าเรา ยังเข้าไม่ถึง การฝึกซ้อมของล้อเดียวก็จะเป็นเหมือนกันเราเหมือนเราเล่นเกม ค่อยๆผ่านทีละสเต็ปจากการขึ้นไปนั่งแค่ขึ้นไปนั่งก่อนนะครับพอการขึ้นไปนั่งบนจักรยานได้เลี้ยงตัวได้ปุ๊บเสร็จแล้วการปั่น เริ่มปั่นไปได้ไกลทีละ2 9 3 9 4 9ปั่นไปได้ไกลแล้วก็เริ่ม ซิกแซก เริ่มเลี้ยวเริ่มหมุนตัวเริ่มหมุนตัวเสร็จ เริ่มเพิ่มความเร็วขึ้นจากความเร็วขึ้นก็ฝึกไปเรื่อยๆฝึกความเร็วเสร็จฝึกความไกล ว่าปั่นได้ไหมมีแข่งนะครับ 10,000 เมตรจักรยานล้อเดียวนะครับ มีต่างชาติให้ความสนใจมากนะครับกีฬาประเภทนี้ ของเราก็กำลังเริ่มต้น เด็กม.ต้นส่วนใหญ่ ไม่ใช่ส่วนใหญ่ก็เป็นทั้งหมดครับเด็กม.ต้น ที่เขา มีความสนใจ ก็เริ่มฝึกฝนกันยังไม่ถึงปีครับประมาณ3 เดือนน่าจะได้แต่แทนไทยเนี่ยเขา ฝึกมานานแล้ว เขาจะมี ทักษะที่เหนือกว่าคนอื่น แล้วก็การเล่นบาสในจักรยานล้อเดียวเนี่ย มันจะต้องใช้ กำลังแขนในการชูตสังเกตได้ว่านักเรียนผู้หญิงเวลาชูตก็ค่อนข้างที่จะ ไม่มีกำลัง พอชูตเสร็จแล้วก็ทรงตัวก็จะเสียจะต้องมีการฝึกซ้อมให้มาก ทรงตัวจะต้องดีดีมากๆอันนี้แค่ได้ลูกบอลเลี้ยงมาชูตก็ยังทรงตัวยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ในสถานการณ์จริงในการแข่งขันแล้ว การที่จะ รับบอลส่งบอลให้เพื่อนยิ่งยากขึ้นไปอีก ต้องมีการรับมีการส่งมีการเหมือนบาสเกตบอลทั่วๆไป สังเกตได้ที่อยู่ใต้แป้นก็คือแทนไทยนะดูเราจะดูรู้เลยว่าการเคลื่อนที่ของเขา มันจะแตกต่างมาก คล่องแคล่วว่องไวนี่ครับจักรยานสีเขียวนะครับ บิดซ้ายบิดขวาหมุนเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของเขาแล้วจักรยานเราเดี๋ยวดูครับดูครับเลี้ยงตัว จะแตกต่างจากเด็กผู้หญิงสองคนที่อยู่ใกล้ๆ เขาก็จะฝึกทุกๆตอนเย็นนะครับ ฝึกที่โรงเรียนแล้วก็ไปฝึกที่สวนสาธารณะอีก ก็จะมี2 part ในการฝึก แต่เดือนกรกฎานี้ก็ต้องเอาใจช่วยว่า ไปสหรัฐอเมริกาคราวนี้เราจะ ป้องกันแชมป์ได้ไหม ที่เป็นเสื้อสีชมพูยืนอยู่ตรงนั้นก็เป็นแม่ของแทนไทยก็เป็นโค้ชด้วย คอยดูแล คอยฝึก ค่อนข้างที่จะ ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี นี่ก็ตกใส่ศีรษะนี่นะครับดูนะจังหวะการขึ้นนะครับ คาบแล้วปั๊บเหยียบขึ้นดูมันง่ายนะครับไม่ง่ายเลยครับ ยากมาก แล้วก็ต้องชื่นชมว่าเด็กๆที่มาฝึกตรงนี้ต้องตั้งใจมากๆ แต่เด็กที่ฝึกในชุดนี้ก็คือใช้เวลาไม่ถึง2 สัปดาห์เด็กเริ่มขึ้นบนจักรยานแล้วก็ เริ่มปั่นได้ นะครับเริ่มปั่นไปข้างหน้าได้แต่ยังเลี้ยวไม่ค่อยได้การเลี้ยวจะใช้การบิดสะโพก เห็นไหมครับเห็นในแทนไทยไหมครับเห็นแทนไทยไหมครับจักรยานสีเขียว นี่ฝึกการยิงลูกโทษ เห็นไหมครับกำลังแขนก็สำคัญในการชูต ก็ต้องเลี้ยงตัวเอง ไม่ให้ตัวเองตกจากจักรยานถ้าตกก็ถือว่าฟาวล์ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น blocking ถ้าเป็น บาสเกตบอลธรรมดา จะเป็น blocking เป็นฟาวล์ต้องเสียให้ฝ่ายตรงข้ามได้เล่นฟรี สนุกครับสนุกกีฬาจักรยานล้อเดียว เห็นเด็กๆเล่นก็มีความสุขคันนึงก็ไม่แพงครับ1,000 กว่าบาท 2,000 หลักพันจนถึงหลักหลายๆหมื่น หลักพันถึงหลักหลายๆหมื่นที่จะ ซื้อมาเล่นได้ก็ต้องดูที่ความสูงของผู้เล่น ดูที่ความสูงของผู้เล่นช่วงขา เขาก็สามารถปรับระดับได้ เด็กๆเล่นก็สนุกครับถือว่าเป็นกีฬาที่ใช้ทักษะขั้นสูง การทรงตัวเด็กๆที่เล่น จะมีประสาท ระบบประสาทมีความสัมพันธ์ที่ดีกับกล้ามเนื้อการทรงตัวยอดเยี่ยม มันจะเป็นการพัฒนาสมองเราอีกด้านหนึ่งได้ดี สมองเรากับกล้ามเนื้อกับระบบประสาททำงานร่วมกันอย่างดีดีเยี่ยมนะครับ นักเรียนที่ชอบเล่น ก็เชิญชวนไม่ว่า จะเป็นใครก็สามารถฝึกได้ แม้ผู้ที่มีอายุสูง อายุ 50-60 ปีก็มีนะครับ นายกสมาคมล้อเดียวก็ฝึกประมาณ ช่วงประมาณ 50 กว่าปี